สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่า คนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นเขาได้รับบุญแบบคุณ นั่นเองเขาได้ตื่นรู้แบบคุณ นั่นเองค่ะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ แต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะ คนที่ให้ไม่เป็นไรค่ะ ขอขอพระรานิสงส์นี้นะคะ จงสำเร็จ นะคะ แก่ เอฟ ซี แก่ลูกดวงของแม่หมอทุกคนเลยในจำนวน คน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนนะคะ ขอให้ทุกคนได้สำเร็จตามมุ่งหมายที่ตัวเองปรารถนานะคะในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ มา มาค่ะวันนี้นะคะ เราก็นะคะจะมาทำนะคะ อ่า พอดีเราคิดว่าเอ้ย บางคนใกล้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็เลยแบบว่าการมาทำเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เราก็เลยตั้งชื่อว่า แม่นางกวักนะคะ พระแม่นางกวักนะคะ ต้องการบอกอะไรกับคุณนะคะ พระแม่นางกวักทุกคนอาจจะรู้ดีเนาะว่าท่านเป็นเทพแห่งการกวัก กวักทรัพย์กวักโชคกวักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมออาจจะพูดไม่ชัดนะคะ กวัก หรือว่ากักหรืออะไรดึงดูดอ่าแม่หมอขอใช้คำนี้แล้วกันนะคะนะคะ เรียกทรัพย์เรียกโชคมาให้ทุกคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำนะคะ พระแม่นางกวักนะคะ จะเรียกทรัพย์เรียกโชคและต้องการบอกอะไรกับคุณณในเวลานี้นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตให้สงบนะคะ แล้วระลึกถึงพระแม่นางกวักนิมิตให้ท่านมาบอกในสิ่งเรื่องราวดีๆ มามอบกวักโชคกวักอะไรให้กับคุณนะคะ ขออนุญาต นะคะ วันนี้นะคะเอามาค่ะนะคะ ขออนุญาต เอาละค่ะมาค่ะณ ณช่วงเวลานี้ โอเคค่ะ มาดูนะคะ ว่าท่านต้องการสื่อเรื่องอะไรนะคะ ทุกคน ทุกคน ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ท่านบอกว่าท่านกำลังจะมอบความสุขให้ทุกคน นี่คือความสุขเหลือๆ สุขล้นๆ สุขแบบเต็มเปี่ยม ทุกคน และโอกาสใหม่ชีวิตใหม่ คุณจะได้เริงร่าในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เหมือนคุณได้กรวดน้ำลงดิน ได้รดน้ำลงดิน นั่นเองชีวิตใหม่คุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะ ถ่ายโอนชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ท่านกำลังจะปรับเปลี่ยนนะคะ มอบความสุขให้กับคุณ สุขนั้นจะเป็นอะไรเรายังไม่รู้นะคะ สุขนั้นจะเป็นอะไรเรายังไม่รู้นะ แต่ชีวิตใหม่คุณได้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ คุณนับไปเลยนะคะ สามวัน เจ็ดวัน สี่เดือน สี่เดือนสี่สัปดาห์นับไปเลยนะคะ ตอนนี้ท่านมองว่าคุณเป็นคนอย่างไรคะ ในสายตาท่านนะคะ คุณเป็นคนอย่างไร ณ ช่วงเวลาที่คุณเข้ามาดู ใครเข้ามาดูตอนไหนถือว่าเป็นของคุณณช่วงนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขอใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ นาจาทุกคนค่ะ ทุกคน ท่านบอกว่าคุณเป็นคนที่ หนักเอาเบาสู้แล้วชอบเรียนรู้ ชอบหาความรู้ใส่ตัวเองนะคะ คุณเป็นคนขยัน มีความแบบมานะบากบั่นนะคะ สู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วคุณเป็นคนใจเย็น เป็นคนมีสติมากขึ้น ท่านเอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะ ท่านมองคุณอยู่ไกลๆ ท่านก็รู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน นั่นเองนะคะ ท่าน ท่านรู้สึกว่า เออ ท่านเอ็นดูคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ตอนนี้ท่านมองคุณว่าคุณกำลังเป็นคนที่สามารถดึงดูดอะไรได้ตัวคนคุณเอง นั่นเองและคุณเป็นคนที่ชอบนะคะ ศึกษาหาความรู้ ชอบทดลอง นั่นเองค่ะนะคะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนับจากนี้ทุกคน ท่านบอกว่า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่คอยคุ้มครองคุณอยู่ คุณจะกลัวอะไรเล่า ไม่จำเป็นจะต้องมานะคะ เอ่ยถึงท่านก็ได้ เพราะว่าคุณมีศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปขอท่านนะคะ ก็ได้นะคะ ขอที่บ้านนั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าใครทำกิจการค้าขายก็จะมีแม่นางกวักอยู่ใช่ไหมคะนะคะ และบาง และท่านก็มาสื่อบอกว่า ตัวคุณน่ะมีองค์เทพที่ยิ่งใหญ่คอยคุ้มครองคุณอยู่ คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ ยิ่งคุณเข้ามาดูแรนดอมนี้ คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณของคุณเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ท่านมองคุณว่า คุณมีองค์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพเทวดา คอยคุ้มครองคุณมากเหลือเกินนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ มีกายที่หอม หอมกายหอมก็คือตัวคุณอาจจะเดินไปในแสงบารมีของคุณก็เจิดจรัสนั่นเองนะคะ ทุกคน นะคะ ท่านบอกว่าท่านมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ชอบพารานอย ชอบคิดเองเออเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้อย่างใจคุณเป็นคนใจร้อนนะคะ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้ายแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้คุณปรับเปลี่ยนตัวเองนิดนึงนะคะ อย่าใจร้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ทันใจ ให้มองคนรอบๆคุณนะคะ ว่าเฮ้ยคนอื่นเขาก็ไม่ได้ดั่งใจเหมือนเรานี่หว่า แล้วจงทำให้เหมือนว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะของชีวิตนั่นเองนะคะ ท่านบอกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ แล้วท่านบอกว่าไม่ต้องกลัว บางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาหาคุณ คุณหวังแบบนี้ คุณอาจจะได้แบบที่ดีกว่านั้นก็ได้นะคะ ท่านมองว่าคุณยังเป็นเด็กน้อย ยังเป็นคนที่มีอารมณ์วู่วาม เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ นั่นเองเฝ้ารอคอยนะคะ แต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ บางคนนะ แต่บางคนก็ศึกษาหาความรู้ แต่บางสิ่งบางอย่าง รอช่วงจังหวะชีวิต รอ timing ของตัวเองนิดนึง ท่านบอกแบบนี้นะคะ ทุกคน นะคะ นะคะ และท่านมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ชอบท้าทาย ชอบความเสี่ยงอะไรที่มันท้าทายกับในชีวิตคุณ เช่นนะคะ ความท้าทาย เช่น สมมุติว่าคุณไม่เคยกระโดด กระโดดสูงใช่ไหมคะ กระโดดร่มแบบพ้นร่มแบบนี้ค่ะ คุณก็เป็นคนที่ชอบ เออ ชอบลองอะไรใหม่ๆ ชอบคิดอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนใคร นั่นแหละค่ะ มันจะนำพาให้คุณได้เกิดสติปัญญา ได้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งกว่าใครๆ มองมุมต่าง ลองมองมุมต่างนะคะ มองไม่เหมือนใคร แล้วโอกาสจะมาเข้ามาหาคุณ นั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ นี่คือนะคะ เราลืมบอกไปนะคะ เจ็ดไม้เท้า นั่นเองนะคะ เจ็ดไม้เท้าคือความท้าทายด้านการงานที่คุณอาจจะทำไม่เหมือนใคร แล้วถ้าคุณทำไม่เหมือนใคร เราจะไม่มีคู่แข่ง เขาเรียกว่าการวิเคราะห์สวอตนั่นเองนะคะ จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค นั่นเองนะคะ เมื่อคุณมีจุดแข็งในตัวคุณ แล้วคุณก็เรียนรู้จุดอ่อนนะคะ ของศัตรู แล้วคุณก็มองโอกาสว่าเอ้ยสินค้าหรือว่างานของคุณ มันมีโอกาสที่จะก้าวไปสู่ข้างหน้าไหมนะคะ แล้วอุปสรรคมันคืออะไร ถ้าคุณวิเคราะห์สวอตเป็นนะคะ คุณจะเรียนรู้และชัยชนะมันอยู่แค่เอื้อมนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ ท่านมองนะคะ ทุกคนนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ก้าวไปข้างหน้าค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ คุณเป็นคนที่ท่านมองว่าคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น ถ้าเปรียบเทียบก็คือจู่ล่งนั่นเองใช่ไหมคะ จู่ล่งในสามก๊กเป็นผู้นะคะ เป็นทหารชาตินักรบ ไม่กล้า ไม่มีใครกล้าต่อกรกับจู่ล่งได้ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ คุณก็เหมือนอย่างนั้น ก้าวไปข้างหน้าอัศวินนะคะ อัศวินถือดาบ นั่นเองนะคะ ผู้มีความทะเยอทะยาน ผู้มีความแบบว่า เฮ้ย ไม่ยอมแพ้โชคชะตา โชคชะตาส่งมาให้ ส่งบททดสอบมาให้คุณ คุณก็ทำบทแบบทดสอบที่โชคชะตาส่งมาให้ได้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะนะคะ คุณเป็นคน the best ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วอะไรล่ะคะจะมาหาคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาความสุขความอุดมสมบูรณ์ การงานการเงิน The World ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขนับจากนี้คุณปรารถนาสิ่งใดบางคนกำลังต่อยอดทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ บางคนนะคะจะได้เดินทางไปไปต่างประเทศนะคะ คุณก็จะได้เดินทางไปต่างประเทศ นั่นเองความสุขนะคะ ความสุขอะไรใหม่ๆ จะเข้ามาเหมือนเดอะสตาร์นั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะนะคะ ท่านอยากบอกอะไร ท่านมองคุณแล้วนะคะ ว่าคุณเป็นคนกล้าหาญ คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นั่นเองค่ะ แล้วนะคะ ท่านอยากจะบอกคุณว่าอีกไม่นานโลกของคุณจะเปลี่ยนไป โลกที่มีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ นั่น ต่อค่ะนะคะ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะ เมื่อในท่านมองคุณว่าโอ้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ แล้วท่านบอกว่าชีวิตคุณโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น แล้วท่านอยากบอกอะไรคุณอีก ทุกคน งานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ของคุณโลกใบใหม่นะคะ ความสุขใหม่ๆ นี่คือหนึ่งไม้เท้านั่นเองนะคะบางคนจะได้มีโอกาสได้เจอชิ้นงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งท้าทายกำลังจะเข้ามาหาคุณ บางคนไปสมัครงานเดือนเดือนนี้นะคะ คุณไปสมัครงานใหม่ คุณอาจจะได้งาน แล้วเริ่มทำงานเดือนพฤศจิกายนก็ได้ หรือบางคนได้ทำงานแล้ว แล้วผ่านโปร บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณจะสวยสดงดงาม และแผ่ขยายสาขาไปยังต่างประเทศ นั่นเองเป็นที่รู้จักนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวฉลองโลกใบใหม่ความสุขครั้งใหม่ นี่คือสามถ้วยนะคะ สามถ้วยคือการเฉลิมฉลองบางคนนะคะ จากที่คุณอ่อมคุณยม คุณจะไม่มีอ่อม คุณจะไม่มียมแล้ว นั่นเองค่ะ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เตรียมตัวฉลองเฉลิม เฉลิมฉลองงานใหม่ธุรกิจใหม่ สินค้าใหม่ โปรดักต์ใหม่ นั่นเองนะคะ ทุกคน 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 มันกระเด็นมานะคะ ตัวของคุณนะคะ ท่านมามอบให้แล้ว ตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นับจากนี้นะคะ ความที่คุณเป็นคนใจเย็น คุณมีหยินและหยางในตัว นั่นเอง คุณรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะ คุณเป็นคนผู้ให้นะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในตัวนะคะ เป็น เป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย ให้กับคนอื่นได้เสมอ เพราะราชินีถือถ้วย คือราชินีที่มีแต่ความเมตตา ความรัก ความอ่อนโยน ความเป็นที่เพศแม่ มีสูงที่สุดใน ในสี่ราชินี นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน คุณมีทั้งหยิน คุณมีทั้งหยาง คุณมีหยินหยางในตัว ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ชีวิตคุณมีข้างอ่อนนอก อ่อนนอกแข็งในนั่นเองนะคะ บางคนแข็งในอ่อนนอกนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะนะคะ เราบอกเลยว่า หรือผู้ชายก็ตาม คุณได้มาเจอคลิปนี้ ตัวตนของคุณ คุณมีทั้งพระเดชและพระคุณนั่นเองนะคะ คำว่าพระเดชพระคุณนะคะ หมายความว่าอะไรนะคะ มีทั้งดี มีทั้งให้คุณนะคะไปเสิร์ชหาใน Google เองนะคะทุกคน เป็นทั้งมีพระเดชและพระคุณให้กับลูกน้องและบริวาร คุณเป็นคนเก่งมีอำนาจนั่นเองนะคะ แล้วมาดูตัวตนทุกคนนะคะ ความสุขของคุณนี่คือความสุขชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขจะมีแต่รอยยิ้มนับจากนี้ค่ะ นี่คือท่านจะบอกคุณนะคะ ว่าตัวตนของคุณเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณจะมีหยินและหยางในตัว มีทั้งความอ่อนหวาน ความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยานนะคะ ความแบบว่ามั่นอะเป็นสาวมั่นอะนะคะ เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง ถ้าเป็นผู้หญิงนะนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ทุกคนแล้วการเงินคุณก็จะเข้ามานะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเราบอกเลยนะคะ การบริหารจัดการเงินในครั้งนี้นะคะ การเงินก็จะเข้ามาอัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ คุณจะบางคนกำลังวางแผนจะนำเงินไปลงทุน บางคนจะได้รับเงินเข้ามานะคะ เพื่อเป็นต่อยอดธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ The The Moon นะคะ The Moon ความเป็นกังวลแต่คุณก็ยังมีความแบบคิดไปก่อน คิดล่วงหน้าไปก่อนว่า เอ้ย มันจะเกิดสิ่งนั้น มันจะเกิดสิ่งนี้นะ ทั้งที่สิ่งนั้นยังมาไม่ถึง แต่คุณเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่คิดเยอะ คิดล่วงหน้าไว้ก่อน แต่คิดมากคิดเยอะในทางนี้ เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะในทางที่ไม่ดี นั่นเองนะคะ เป็นคนวิตกไปก่อนนะคะ วิตกกังวลไปก่อน นั่นเองนะคะ เหมือนเหมือนที่คุณใส่เสื้อกันหนาวสามชั้น เพื่อรอนะคะ เพื่อรอเอ่อเพื่อรอว่าเฮ้ยวันนี้เขาพยากรณ์ว่านะคะ อีกสามวันจะหนาวนะ แต่คุณใส่เสื้อนะคะสามชั้นกันหนาวไว้ก่อน ทั้งที่คุณยังไม่รู้เลยว่ามันจะหนาวจริงไหม นั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพศแม่มาแรงมากนะคะ การดำเนินธุรกิจอะไร ช่วงนี้ให้ผู้หญิงออกหน้านะคะ ถ้าคุณผู้ชายเข้ามาดู ให้คุณผู้หญิงออกหน้า เพราะเพศแม่มาแรง นี่คือราชินีถือไม้เท้า คุณจะมีการเข้าสังคมมากขึ้น คุณจะเก่งทั้งบู๊ทั้งบุญ เจรจาต่อรองธุรกิจการงานทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ ขออย่างเดียว อย่าอ่อม อย่ายม อย่าเป็นกังวล นั่นเองนะคะ อย่ากังวลไปก่อน นะคะ เมื่อคุณกังวลไปก่อน สิ่งที่กังวลมันจะนำพาให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แปดไม้เท้านั่นเองนะคะ ความเจริญการงานของคุณจะพุ่งทะยานมาเร็วมาก เพราะว่าแม่นางกวักเป็น เป็นแม่ที่กวักเงินกวักทอง กิจการงานของคุณเจริญรุ่งเรืองมีเหรอคะ เงินจะไม่เข้ามาจริงไหมคะ ถ้าเหมือนคุณขายของอ่ะ คุณขายสินค้าได้ คุณอยากจะอ้อนวอนว่า เออแม่ขอให้วันนี้ขายของได้เยอะๆนะ จะได้มีเงินเยอะใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เมื่องานคุณพุ่ง เงินก็จะเข้ามา นั่นเองนะคะนะคะ นี่คือแปดไม้เท้าธุรกิจการงานของคุณ นับจากนี้นะคะ เตรียมตัวรับเลยค่ะ เตรียมตัวรับความปังได้เลยค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ความรักใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ หนึ่งถ้วย นี่คือสิ่งใหม่ๆ ในด้านความรักความสุข คุณจะมีให้แก่ตัวคุณ ให้แก่ครอบครัว นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกไหมคะ นะคะ ท่านอยากจะมอบอะไรคุณให้คุณคะ ณ ช่วงเวลานี้ขอ โอเคค่ะ นะคะ จัดเมน จัดเมน นะคะ มาคุณขออะไรกับท่านคะ นี่คุณขออะไรกับท่านคะ ท่านสงสัยว่าคุณขออะไรกับท่านคะ คุณตั้งจิตภาวนา คุณขออะไรกับท่านนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา จัดเมนนะคะ คุณปรารถนา คุณรอคอยสิ่งใดเล่านะคะ ท่านจะมอบให้คุณไหมนะคะ ท่านจะมอบให้คุณไหมนะคะ สิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณตามที่คุณขอ ท่านจะมอบให้ไหม ทุกคน ทุกคน ท่านมอบ คุณปรารถนาจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในครอบครัวของคุณใช่ไหมคะนะคะ คุณอยากมีชีวิตชีวา มีความสุข คุณจะมีความสุข มีบริวาร กิจการงานค้าขายของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวถ้วยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชาย ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหาก็จริง แต่คุณจะมีนิสัยเมื่อคุณมีนิสัยความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งไปเต็มไปด้วยโภคทรัพย์ คุณจะมีความเปลี่ยนไปในชีวิต คือความเจ้าชู้จะเข้ามาเยือน นั่นเองนะคะ ให้ระวังความเจ้าชู้นะคะ คุณผู้ชายนะ อันนี้เราเตือนคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่าคุณจะมีนิสัยใจกว้างนั่นเองนะคะ นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน The Death นะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณขอให้ท่านให้ช่วยจบปัญหานะคะ ที่วิบากกรรมที่คุณเจอมา ปัญหานั้น The Death ก็คือการจบนะคะ จบสิ้นเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ ท่านบอกว่า มันถึงจังหวะชีวิตของคุณแล้ว นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ทุกคน แล้วการเงินก็จะเข้ามา นี่คือคุณจะมีความสุขเหมือนเด็กน้อยอีกครั้งหนึ่ง คุณจะมองเห็น คุณเป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้ว เหมือนตอนเด็กๆที่คุณได้ทำงานครั้งแรก ทำงานครั้งแรก คุณทำงานครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ แม่หมอทำงานครั้งแรกได้เงินครั้งแรก ช่วยพ่อแม่ขายของตอนเด็กเลยค่ะ เมื่อคุณเห็นเงินเข้ามาในกระเป๋าของคุณ นั่นแหละค่ะ ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆ ท่านจะมอบให้คุณ นี่คือแม่นางกวักนะคะ แม่นางกวักท่านจะมอบให้คุณ คุณขอเรื่องการเงินธุรกิจการงานเรื่องการเงินของคุณ ก็จะทุกคน ทุกคน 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 เงินเงินเงิน เงินก็จะมา นี่คือนะคะ หนึ่ง เด็กถือเหรียญช่องทางทางด้านการเงิน และนับจากนี้คุณจะเป็นคนที่หาเงินได้คล่องมากขึ้น การงานก็พุ่ง การงานคือแปดไม้เท้า การเงินคือแปดเหรียญ การเงินมาจากการทำงาน เพราะว่าแม่นางกวักเป็นกวักเงินกวักทองมาจากการทำงาน ชีวิตของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวย นั่นเองต่อค่ะ The Devil นะคะ อย่าเป็นกังวลไปเลย ท่านบอกนะคะ จิตใจคุณขุ่นมัวจะนำพาให้คุณไม่ได้รับโอกาสนะคะ อย่ากังวลนะ จิตใจคุณบางคนนะคะ นะคะ เป็นคนที่แบบใจร้อนขุ่นมัว เฮ้ย แม่นางกวักบอกว่าอย่าได้อย่างงู้นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ใจคุณเหมือนธาตุไฟนั่นเองนะคะ The Devil นะคะ ต่อค่ะ ท่านอยากแนะนำอะไรอีกคะ ทุกคนนะคะ ท่านบอกว่านะคะ อย่าจิตใจขุ่นมัวเลย แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขอย่าใจร้อน คุณปรารถนาให้ชีวิตคู่ชีวิตรักครอบครัวของคุณมีความอบอุ่นอีกครั้ง ท่านก็จะมอบความอบอุ่นให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน เราสับแล้วนะ นะคะ แล้วชีวิตใหม่นับแต่นี้นะคะ ชีวิตใหม่ The Star ชีวิตใหม่โอกาสใหม่คุณจะสวย คุณจะหล่อ คุณจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายมีคู่แล้ว หรือไม่มีคู่ นับจากนี้ The Death มันได้จบแล้ว คุณขอให้ชีวิตคุณมีความสุข โอกาสใหม่ๆ ท่านมอบให้คุณทั้งงานทั้งเงินเตรียมตัวฉลองได้เลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่แม่นางกวักมาบอกให้ทุกคนได้ทราบ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ